สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามาชมแบบบ้านพิเศษ พิเศษมากๆ พิเศษยังไงที่ไซต์บางพลีไปชมกันจ้ะ เดี๋ยวเราไปพบผู้ออกแบบบ้านหลังนี้กันเลยดีกว่าครับ เชิญจ้ะ สวัสดีค่ะ คุณเกมอ๋ออันนี้ผู้ออกแบบนะคะ
สวัสดีครับคุณปู
ของบ้านหลังนี้ เดี๋ยวจะให้คุณเกมพาแนะนำบ้านหลังนี้
อ้าววันนี้ผมจะมาพาพี่ปูเยี่ยมชมคอนเซปต์และไลฟ์สไตล์ของบ้านหลังนี้นะครับ บ้านหลังนี้แรกเริ่มเดิมทีเลยนะครับอ่าลูกค้าเขาชอบแบรนด์มาตรฐานของทางบริษัท และก็ชอบสไตล์ที่เป็น homey homey
อืม
งานไม้สีขาวครับผมก็เลยมีคอนเซปต์ในการออกแบบให้ออกแบบมามีความหลากหลาย
อืม อ่า อืม
แล้วก็เป็นสไตล์ที่ทุกคนเห็นนะครับผม
เออ พี่ชอบนะเอ่อประตูนี่แบบบานสูงมากเลย
โอเคครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างใน
อ่ะ
บ้านกัน
โอเค
นี่แหละครับพี่ปู พอเปิดประตูเข้ามาก็จะเป็นห้องรับประทานอาหาร
โอ้ เออ
ก็ที่นี่ก็ตั้งโต๊ะทานอาหารแปดที่นั่งนะครับ ก็สามารถตั้งได้สิบที่นั่งก็ได้ ตรงนี้เป็นมุมทานอาหาร
อืม
มีหน้าต่างเปิดให้ลมพัดผ่านเข้ามา ก็เวลาเราทานข้าวส่วนมุมนี้ถ้าเราไม่ตั้งโต๊ะทานอาหารก็เป็นแบบที่นั่งทำงาน
อืม
หรือเป็นแบบที่พักผ่อนของครอบครัวก็ได้ครับ ตรงนี้
อืม
ต่อไปก็จะเป็นโซนพักผ่อนดูทีวี
อ๋อ
ครับผมใช่มุมนี้จะเป็นให้ดูทีวีตั้งทีวีตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งแล้วก็ทานข้าวอยู่ก็สามารถดูทีวีได้ครับตรงนี้
แต่พี่ชอบหน้าต่างสูง สูงมากเลยเนาะ
อ๋อ
โปร่งด้วย
หน้าต่างตรงนี้ก็ดีไซน์เป็นบานสูงเพื่อให้เข้ากับฝ้าครับฝ้าฝ้าที่นี่จะสูงสองเมตรแปดสิบ
อู้สองเมตรแปดสิบเลยเหรอ
หน้าต่างก็ ใช่หน้าต่างก็เลยต้องดีไซน์ความสูงให้เขาแบบ
สูงโล่งดี
รับกับฝ้าแล้วก็สามารถระบายอากาศแล้วก็ลมพัดผ่านตรงนี้เข้ามาแบบได้ดีมากเลย ตรงนี้ถ้าถ้าลมมาแรงๆก็จะตรงนี้จะเย็นเลยครับ
อืม
ใช่
โอเคก็ถือว่าโปร่งปลอดโปร่ง
ใช่ ใช่
โล่ง สูง
อย่างหน้าต่างพวกนี้ก็เปิดให้เขาแบบให้ลมพัดผ่านเชื่อมหากันได้
อืม
ใช่โซนนี้จะเป็นพื้นที่ต่อเนื่องมาจากห้องทานอาหารแล้วก็พื้นที่พักผ่อนแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นโซนเตรียมอาหารเป็นเคาน์เตอร์บาร์
อืม
ครับผม
โหสวยเลยนะ
โซนนี้เข้ามา สังเกตดูนะครับโซนนี้เข้ามาก็จะเป็นการแบ่ง พื้นที่ของ พื้น เอส พี ซี นะครับ ตรงนี้ก็จะกระเบื้อง ส่วนนี้จะเป็นครัวเพื่อให้แบบทำความสะอาดได้ง่าย ตรงนี้ลูกค้าก็ต่อไป จะพามาดูห้องน้ำแขกนะครับ ก็ ห้องน้ำแขกตรงนี้ก็ใช้งานได้หลากหลายครับผม
อืม
ก็เตรียมพื้นที่สำหรับอาบน้ำได้ด้วยเผื่อแบบเข้ามาใช้งาน ก็เป็นห้องน้ำไซส์มาตรฐาน
กระเบื้องโทนสีขาวก็ดูแบบห้องกว้างดีเนาะแบบ
พื้นที่ค่อนข้างจะเล็กนิดนึงแล้วก็เพื่อเราให้แบบห้องน้ำมันดูสว่าง
ห้องน้ำที่นี่ห้องน้ำสูงด้วยใช่ไหมเนี่ย
อ๋อความสูงฝ้าก็ประมาณสองเมตรหกสิบครับ ต่อไปผมจะพามาดูห้องอเนกประสงค์
เนี่ย
ใช่จะอยู่ ทาง ขึ้นบันได อ่า ตรงนี้เป็นห้องอเนกประสงค์ ก็สามารถทำเป็น ห้องนอนก็ได้ เป็นห้องซักผ้าก็ได้ ห้องอบรีดก็ได้ซักรีดก็ได้
อืมมี
โซนนี้ลูกค้าก็จะเตรียมเป็นพื้นที่สำหรับ อ่า ซักอบรีดครับ ก็มีแบบท่อน้ำทิ้ง
อืม
แล้วก็วางเป็นระบบ อ่าครับพี่โป้ต่อไปผมจะพามาชมห้องแห่งความลับ เปิดเข้าประตูเข้ามา
กว้างเลยอะ
สูงไหมครับ
สูง
เก็บของได้เยอะเลยครับตรงนี้
เยอะเลยโอ้โห
ก็พื้นที่ใต้บันไดก็ดีไซน์ให้แบบ เก็บของได้
อืม
ใช่ แล้วก็
กว้างด้วยสูงด้วย
มีบล็อกแก้วแบบ เพื่อให้แบบแสงเราไม่ต้องเปิดไฟอะไรได้ครับ
อ๋อ ก็ช่วยแบบแสงเข้ามาอืมก็กว้างอยู่
ใช่ ก็ พื้นที่ตรงนี้ก็ยาวเลยครับ ยาวสุดถึงบันไดเลย เก็บของได้ หลายรูปแบบ
อืม
ใช่ เอาละครับพี่โป้จะพาขึ้นมาดูชั้นสองของบ้าน
เอออันนี้บันไดมาอะไรเนี่ยสวยจังเลยเนี่ย
อ๋ออันนี้บันไดไม้แอสแข็งแรงครับผม ก็เหยียบเต็มขั้น
อืม
ก็ลูกค้าเขา เลือกลายมาเอง
เออ
ครับผม
ดีนะเหยียบสบายดีสวยด้วยลายสวยด้วย
ตรงโถงก็จะเป็น ดีไซน์หน้าต่างให้บานใหญ่ก็ให้เปิดระบายให้ลมพัดผ่านได้ดีครับ
เออ อืม
ก็ตอนกลางวันไม่ต้องเปิดไฟเลยตรงนี้
อ่าก็สว่างดี
ครับ ขึ้นมาชั้นบน
อืม
ก็จะเป็นโซนห้องนอนจะมีสามห้องครับ เข้ามาก็เป็น ห้องน้ำ อันนี้ห้องน้ำ
อืม ทรง dark เลย สีโทนโทน
เอาไว้แบบ
dark
แขกก็สามารถขึ้นมาใช้ได้ข้างบน
อืมสีดำสวยดีเนาะ
สูงใช่แล้วแกรนิตก็เป็นสีดำด้วย
อืม
เดี๋ยวผมจะพาเข้ามาห้องนอน ที่หนึ่ง
อ่ะ เออข้างบนนี่มีกี่ห้องนอนนี่
มีสามครับผม เป็นไงครับ แต่งไฟ หัวเตียงครับ ก็อย่างหน้าต่างก็จะมีสองบาน
อืม
ซ้ายขวาให้ระบายอากาศได้
ใช่
ก็ห้องนี้นะครับก็จะมี พื้นที่ระเบียงออกมาดูกันได้เลย
เออระเบียงกว้างนะ กว้างด้วย
อ่ะ ระเบียงห้องนี้ก็จะเป็นดีไซน์ให้แบบให้ใช้งานได้หลากหลาย
อืม
ใช่ ก็จะมีแบบพวกไม้เทียมที่บังแสงแดดได้ด้วยครับตรงนี้ใช่
เออ
โซนนี้จะเป็นราวกันตก
อืม
อ่าก็จะแบบมุมนี้จะแบบดีไซน์ให้แบบอ่าให้เป็นพื้นที่ต่อเนื่องแล้วก็มี
วางต้นไม้
จะปลูก ต้นไม้ครับใช่จะปลูกต้นไม้แล้วก็แบบพวกจะมีอิฐช่องลมตกแต่งให้เข้ากับบรรยากาศครับ
ใช่ไหมอืม
ก็เหมาะกับการมาจิบกาแฟตอนเช้าเช้า
อืม
ตื่นขึ้นมาก็เจอต้นไม้เจอ
ก็สดชื่นสดชื่น
แสงแดด ครับผม ก็เดี๋ยวจะพาไปดูอีกหนึ่งห้องนอน
อ่ะปะ
อ่าอันนี้เป็นห้องนอนสอง
อ่ะ
จะอยู่ทางขึ้นบันไดพอดี
อืม
ห้องนี้จะเป็นเหมือนเป็นคล้ายๆห้องอเนกประสงค์ด้วยได้ด้วย
อืม
แล้วเป็นห้องนอนได้ด้วย
อืม
อ่าก็ลูกค้าจะทำเป็นห้องแบบไลฟ์สดขายของเป็นห้องนอนได้ด้วยระเบียง
โอ้ ระเบียง
ระเบียงใหญ่
ระเบียงใหญ่
ใช่
มีกระจกด้วย
อ่าออกมาเลยครับก็จะเจอกระจก temper
อืม
อ่าสิบมิล
อืม
อ่าตรงนี้ก็เป็นการตกได้แล้วก็ความแข็งแรงมั่นคง
อืม
ใช่ใช้กระจกหนาสิบมิล
ใช่
ถึงสิบสองมิล
อืม
ครับผมก็ถ้ามองขึ้นมาก็จะเป็นแบบอ่าให้แบบความแบบใส
อืม
ของกระจกหรูหราหน่อยครับ อันนี้เป็นไม้เทียมครับผมไม้เทียมตกแต่งให้แบบทำสีลายไม้เพื่อให้เข้ากับ
อ๋อ
mood and tone ของตัวบ้าน
อื ม
ผมจะพามาดูพื้นที่ระแนงที่สามารถปิดเปิดได้
เฮ้ย ปิดเปิดได้ด้วยเหรอ
ใช่
เฮ้ย เจ๋งจังเลย เปิดได้ด้วย
อืม เวลาผลักก็ต้องออกแรงนิดนึง
อืมออกออกกำลัง
ตัวนี้ใช่
นิดนึง
ตัวนี้เป็นประโยชน์ของเขาก็คือแบบสามารถปิดเป็นระแนงบังตา ป้องกันแสงความเป็นส่วนตัวแล้วก็สามารถเปิดเป็นพื้นที่ระบายอากาศได้
เออ
ใช่ตรงนี้
ฟึบ
ใช่
ไม่หนักด้วย ฟึบ
ห้องนี้ก็จะสามารถออกมาใช้งานได้แบบหลายรูปแบบครับ
ฟึบ
ต่อไปผมจะพามาดูห้องนอนสามห้องนอนสุดท้าย เป็นห้อง Master Bedroom
อืม
เป็นห้องนอนใหญ่นะครับ
กว้างมีมี
แล้วก็มีหน้าต่างบานใหญ่
อืม
ให้ระบายอากาศ
ใช่
โอ้โหเย็นเลยครับ เย็นเลย
เย็นลมลมจะมาทางหลังบ้านเนาะ
ลม ใช่
เย็นอยู่
เนี่ยตรงนี้เย็นเลย ลมจะพัดผ่านเข้ามาแล้วก็ออกทางนู้นได้
ใช่ใช่เนี่ยพอพอ
จะทำให้พื้นที่โฟลว์
เออพอเปิดหน้าต่างนี่ลมเข้าเลย เย็นสบายเลยนะพอเปิดหน้าต่างหลังบ้านเนี่ย
ก็จะมีพื้นที่ walk-in closet เป็น ทำเป็นห้องแต่งตัว
อืม ก็กว้างอยู่นะ walk
ใช่
walk in closet
ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ลูกค้าเขาจะมามีการบิวอีกทีหนึ่งแล้วก็จะพามาดูห้องน้ำโทรศัพท์ master ห้องนี้จะมีอ่างอาบน้ำพิเศษหน่อย ก็จะมีกระจกเป็นติดกระจกฝ้าแล้วก็ระบายอากาศได้ดีเลยครับเพราะนี่นี่มันบานใหญ่เลย
ใช่
ใช่โทนห้องน้ำห้องนี้จะเป็นแบบโทนแบบกระเบื้องคล้ายๆหินอ่อนสีขาวใช่
ใช่
กระเบื้อง
กระเบื้องโทนโทนอ่อนทำให้ดูห้องน้ำกว้าง
ใช่ ฟังก์ชันก็จะมีแบบเป็นเครื่องทำน้ำร้อนนะครับ แล้วก็เป็นก๊อกผสม
อืม อืม
สำหรับอาอาบน้ำแล้วก็มีก๊อกก๊อกผสมสำหรับอ่าอ่างล้างหน้า ก็เป็นติดไฟแบบทัชสกรีน
อืม
ครับผมก็จะทิ้งสายไว้ ลูกค้าเลือกกระจกมาอีกทีหนึ่ง
อืม
ครับ เป็นไงบ้างครับพี่ปูบ้านหลังนี้
เออ ถือว่าบ้านสวยเลยตอบโจทย์ แล้วก็แบบได้วัสดุที่แบบตรงตามใจ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากปลูกสร้างบ้าน ก็ติดต่อเข้ามาทางบริษัท Natural Home ได้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ